สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเนาะ สุขูสุคน มื้อนี้ก็ได้มาตะลุย สวนเบ้าเจมจอกแตกเนาะ มากับเบ้าอีเกอร์เพิ่น สามคน มา ว่าสิ มากินแนวแซ่บๆชมบรรยากาศ ทงท่าเนาะเจ้าเนาะท่าแถวนี้ นี่บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะเจ้าเนาะ ใกล้สิฮอดเดือนหนึ่งเพิ่นหัวลมออกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้การหนาวนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ นี่บรรยากาศรอบๆนี่ บ่าวเจมส์จอกแตกนำทีมโดยบ่าวเจมส์จอกแตก และก็บ่าวอีเกอร์เนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะเจ้าเนาะ บรรยากาศท่า บรรยากาศข้างล่าง บรรยากาศข้างล่างหมกมัน ไอ้มันทุกอย่างให้ปากกำกินมันหมก บ่าวอีเกอร์บ่าวเจมส์จอกแตก
ได้
วัดหายสบายดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการเนาะเจ้าเนาะ มื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมาชมวิวนะเจ้าเนาะมาพบพ้อกันอีกแล้ว กับบ่าวเราบุญตาแล้วมามื้อนี้ อ่ามีอันแขกรับเชิญเนาะเจ้าเนาะเป็นบ่าวเจมส์จอกแตก
สบายดี <laughs> สบายดี
และก็ทางนี้ก็เป็นบ่าวอีเกอร์เนาะเจ้าเนาะ
สบายดี
อ่ามื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องพี่น้องเอ้ยมากิน ตำบักหุ่งหรือว่าส้มตำนั่นแหละเจ้า แล้วก็พร้อม เคียบหมูนะเจ้าเนาะแล้วก็ผัก แก้ม แซ่บๆสนับสนุนคลิปนี้โดยบ่าวเจมส์จอกแตกเนาะเจ้าเนาะ เพิ่นก็ พามาพามากินแล้วก็พามาชมวิว ข้างล่างก็จะเป็นภูลังกาเนาะเจ้าเนาะ
แม่นวิวแคมของนะท่านผู้ชม
วิวเข้มของเจ้า
เออ
ซึ่งงามหลายเจ้า อ่ะพี่น้องบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องยาวกันเลยเนาะเจ้าเนาะ ลมพัดแห้งกระแดงไปละเข้าก็ได้ <laughs> ใส่เลยพี่น้อง
อ่า
คำใหญ่ๆเด็ดๆแล้วนี่
คำแรกแห้งมัน
คำแรกแห้งมานพี่น้องเอ้ยนี่ คำใหญ่ๆเด็ดๆเพื่อพี่เพื่อน้องคำเดียวอิ่มหวนมืออื่น
<laughs> สร้างว่า
ลองมึงดู
โอ้ปลาบอกเลย เจอคำใหญ่พวก
คำใหญ่
อืม เกี๊ยวหมูแซ่บๆวิวสุดยอดเลยดิ
อืม
ข้างล่างเป็นแม่น้ำโขงเนาะ ฟากพ้นเป็นบ้านอย่าง
บ้านนาเข
บ้านนาเคเนาะเจ้าเนาะ
บ้านนาเคบ้านลาด
ฟากพ้นกับบ้านทาราด เลยก็ไปพ้นกับบ้านแพงเนาะเจ้าเนาะ บ้านประธานห้างพุ่นละ <laughs> บ่าวอีเกอร์ <laughs> สิทธิ์ผมนี่ฮะหรือบ่าวอีเกอร์
ห่วงทรงผม
ส่งผม
เข้าไปรับส้มเพื่อนนั่นทางเพจเนาะบ่าวอีเกอร์กะ บ่าวอีเกอร์เนาะ
โดย บาวอีเกอร์พี่น้อง
แล้วก็ทาง YouTube บ่าวเจมส์จอกแตกแล้วก็
แม่น
เพจเพิ่นพร้อม
ส่งผมครับครับ ผ่านคนใกล้เลยพี่น้อง สีว่องว่อง
คุณรับไมค์ไปสิ
โอเคผมจะเหน็บยังไงล่ะนี่
เหน็บหู
เราได้ยินบ่พี่น้อง ฮะ อืม โอ้มือก็แหงออกแหงออกเลยพี่น้องเอ้ย เป็นเหือบเป็นเหือบอยู่
เกียดเริ่มจะเข้าไปนั่นนะ
อืม
คือว่า บรรยากาศหนาวนี่เริ่มสองสามวันมาเลยพี่น้อง แต่ว่าเมื่อวานนี้ กับมื้อนี้ลมแห้งแห้ง เฮ็ดให้ผิวหนังของคนเฮาก็สิแตกเนาะเจ้าเนาะ ก็เริ่มก็เริ่มค่อนข้างบ่เข้า บ่ค่อยมั่นใจปานใดใน ชีวิตประจำวัน คำใหญ่ๆเด๊ะๆโลดคำเบาเล่าบ่ต้องเว้าหลาย อืม
ไม่ต้องพูดมาก <laughs>
เสพขนาด
อืม
จังแม่นไผตับเนาะ
เนาะ
กับซากต่ำ
<laughs> ถูกต้อง
ต่ำแบบอัตโนมัติเลย
ทำแบบอัตโนมัติ เบาเจมเพิ่นเลี้ยงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพิ่นสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมื้อนี้เนาะ ฝากไปกดหัวใจให้เพิ่นเด้อ เด้อเจ้าเด้อ ซอยกันพี่น้องเอ้ย ซอยเป็นแรงใจให้เพิ่นเนาะ สยามบ่าวธุรกิจร้อยล้าน วัยรุ่นสร้างโต หนาวแล้วได้บ่าวเจมส์เนี่ยปานใดเสี่ยวเมีย
ยังโดน
เนี่ย
<laughs> บ่าวเกอเฮือนได้บ่าวเกอมีแต่คนโสดๆพี่น้องไง
ยังโดน
มานำกัน
คือกัน
ฝูงสำรวจก็มาเนาะพี่นั่น
สายแน่นจักสิเกิดหรือบ่เกิด
สายเนียนเนาะ เรื่องสายแน่นค่อยบ่สน แต่เรื่องของคนอยู่ในใจมีแต่เจ้าผู้เดียว
อืม
เซิร์ฟเซิร์ฟ
อื้อหือ ฟินกับบรรยากาศเลยเนาะพี่น้องเนาะ
วิวที่หายากเนาะ
วิวที่หายาก
นั่น
อยากมาแต่โดนแล้ว บังเอิญมื้อนี้ก็โชคดีเนาะบ่าวเจมเพิ่นไปสวนเนาะ
มื้อนี้ก็ได้มาร่วมตัวกันอีกครั้งนะพี่น้อง
อืม
สามคนกับบ่ได้อัดแต่โดนแล้ว มันเป็นเดือนแล้วมั้ง
หัว
หลายเดือน
อืมตั้งแต่คลิปกันนั้น
ตั้งแต่กัน เข้าม่านเนาะ
อืม ตั้งแต่คลิปคนว่าอู้อู้เนาะพี่น้อง
พาพี่น้องได้รับชมก็คือสีหูนะเจ้าเนาะ เป็นคลิปแรกที่ว่า ฟีเจอริงกันเนาะ บ่าวเจมส์บ่าวอีเกอร์ แต่ มาตอนนี้ก็ โชคดีมาร่วมตัวกันอีกครั้ง ยูทูบเบอร์นำกันนี่ละ สาวบ้านน้ำกับ ซอยเสียนี่เด้อพี่น้องเด้อ
บ้านใกล้เคียงเนาะก็ซอยเป็นซอยเสียนำกัน
แมน
ซอยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะพี่น้อง
บ้าน บ้านใกล้เฮือนเคียง พี่น้องทั้งสองฝากฟังนะเจ้าเนาะ กินไปคุยไปตามภาษาบ่าววัยรุ่น
กินไปคุยไป คุย
ไล่แมงวันไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝูงสำรวจนี่มาตามเฮานะ ขนาดอยู่ทามยังตามลงมา
ผมเป็น เอฟ ซี อะ
โอ้นี่ เอฟ ซีพันธุ์แท้
เอฟ ซีตัวจริงอะ
<laughs> ตัวตัวจริงไง
ว่าเขาแม่นอยู่ใกล้กันนะเอิ้นก็เจ้ามากินน้ำนะอยู่ฝั่งนู้นนะเอิ้นนรขอมากินน้ำนะ
แม่นน่ะ เหมาะขนาดบรรยากาศเนาะ ผิงแดดไปพร้อม
รู้สึกดีเนาะ
รู้สึกดี บ้านเบ้าแดง อยู่นครพนมกินกินริมโขงเลย
อืม
ลม <laughs> ลมพัดบนๆเลย
หนาวเหน็บ
<coughs> การกินเฮาก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะเจ้าเนาะ บาลาก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ช่วยอวยใส่ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเนาะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่า สบายด
สบายดีสบีได้
ี สบายได้สบายดี
อ่านั่น